พิเศษที่ต้อง book ออนไลน์ แต่ว่าเราไม่ได้ book มา แล้วมันก็หมดแล้วด้วย ก็เลยอดจ้า นี่แหละแถวนี้แหละถ่าย Game of Thrones ห้องใต้ดิน น้ำตรงนี้เหม็นมาก เหม็นแบบเหม็นเน่าอ่ะ เหม็นคาวปลาแบบอี แล้วน้ำก็เขียวๆไว้นะ The Maze Runner นี่มันคือเขาวงกต นี่ไงเป็นเขาวงกตจริงๆด้วย ไปทางนี้ดีกว่า ที่นี่แหละเขาบอกว่าเป็นที่ถ่ายของ Game of Thrones เมืองเซบียาอัลคาซ่าของเซบียานี่ ไม่รู้มันคือมุมไหนนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟน Game of Thrones เพราะว่ากลัวว่าดูแล้วมันจะติด แล้วมันก็จะไม่ได้ทำอะไร นี่เป็นคนก็ติดละครหรือติดอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะแบบดูทั้งวันดูทั้งวันเหมือน RuPaul's Drag Race นะแล้วดูทั้งวันละครไทยอย่างเงี้ย อืม ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะ จองตั๋วล่วงหน้าก็ควร แต่ว่าถ้าไม่ได้จองมาหรือว่าแผนยังไม่ลงตัวก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ไปต่อ พิเศษที่ต้อง book ออนไลน์ แต่ว่าเราไม่ได้ book มา แล้วมันก็หมดซะด้วย ก็เลยอดจ้า มันคืออันนี้ Upper Palace is the most important of the whole palace. ห้องนี้เป็นห้องสำคัญสุด แต่ว่าตั๋วหมดก็ไม่ดู นี่แหละแถวนี้แหละถ่าย Game of Thrones แต่ว่าไม่รู้ว่า ตรงไหน อืม ดูนี่ ห้องนี้คือห้องของ พระเจ้าฟิลิปที่สอง นี่ไง ฟิลิปเป้ Second Sailing Room ก็เลยจะสวยเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าพระเจ้าฟิลิปมีอำนาจในสเปน แล้วก็เป็นคนที่ขยายอาณาเขตสเปนด้วย ก็คือทำงานกับสเปนเยอะมาก ส่วนหลังบ้านอีกแล้ว มีส้ม แล้วก็ปลาทอง ห้องใต้ดิน The Maze Runner อ๋อมีคนตัดอยู่นี่ ที่นี่มันคือเขาวงกตนี่ไงเป็นเขาวงกตจริงๆด้วย เป็นแบบเป็นสวนเขาวงกตที่เข้ามาแล้วก็จะหลงทาง ไปทางนี้ดีกว่า เริ่มมั่วละ เจอทางออกแล้วนี่ไง
Il y en a qui sont mal costauds, hein.
น้องปลา น้ำตรงนี้เหม็นมาก เหม็นแบบเหม็นเน่าอ่ะ เหม็นคาวปลาแบบอี แล้วน้ำก็เขียวๆไว้นะ เปลี่ยนน้ำเหอะขอร้อง ล้างสระเหอะ
Pas beaucoup, hein.
เหม็นจริงๆนะเนี่ย
Ça va.
จะอ้วก เหม็นเหม็นแบบ ไม่ได้การบำบัดอะก็จริงอยู่มันไม่มีต้นไม้น้ำในนี้เลยมันก็แบบมีหวยก็ปลาขี้ปลาแล้วก็ปลาตายก็แบบ อันนี้ก็สวนหลังบ้านอีกเช่นกันใหญ่มาก อ่าในสวนมีน้องนกยูงด้วย โอ้ย อันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้สวย แต่ตกแต่งลิเกลิเกดูสิ บอกว่าห้องนี้เป็นห้องพระเจ้าชาที่ห้า Dance Garden
엄마가 원하는 배경을 그 빈 공간에 껴.
เราก็กลับมาเจอนักท่องเที่ยวออสเตรเลียคนที่เราเจอที่แคนาดา ฮัลโหล <laughs> ตรงนี้ดี น้ำพุ เราอยู่กับคนออสเตรเลีย เขาเป็นคนบรูไนกับ ไอริช อืม สเปนวันสุดท้ายแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ที่พาซาเดอาเมสสถานีรถบัสใน เซบียา ที่จะไปกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสรถของเราก็จะไปตอนเที่ยงคืนซึ่งตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ห้าทุ่มเลยอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะนั่งรถไปโปรตุเกสกันแล้วใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเจ็ดชั่วโมง เออเหนื่อย คือความเหนื่อยของมันก็คือเราลุ้นไงว่าแบบถ้าเราออกช้าจากโฮสเทลอะเราจะต้องเสีย ค่าแท็กซี่เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่อยากเดินแล้วขี้เกียจแล้วก็ รถบัสก็ขี้เกียจเพราะขี้เกียจเดินไปเดินมาก็คือสี่ยูโรอ่ะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นก็โอเครับได้ แต่ถ้า เลยเวลาบะไปแล้วอ่ะอาจจะกลายเป็นสิบยูโรหรือสิบเอ็ดยูโรหรือสิบสองเงี้ยแล้วก็แบบ เออถ้าตอนนี้มันถูกเราก็ไปก่อนก็ได้เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยมีประวัติเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับที่เอ่อโทเลโดตอนแรกอ่ะ มันเจอสามยูโรวันจันทร์แล้วตอนประมาณบ่ายสามอย่างเงี้ยแล้วพอสี่โมงครึ่งปุ๊บอะกลายเป็นสิบห้ายูโรเดินตอนนั้นเดินเลยเพราะว่าใช้เวลาพอเช็คใน map แล้วใช้เวลาเดินเพียงแค่สิบสองนาทีก็เลยเดินเลยจบ สิบสองยูโรก็พักก่อนเนาะ อืม อันนั้นนี่คือสัมภาระของเรา เราจะเอาอันนี้ใส่ไปในอันนี้ และอันนี้แบกและอันนี้ก็ใส่ไปในนี้ เหนื่อย เที่ยวมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ งานก็ต้องทำภายในเวลาเดียวกันก็โอเค บ๊ายบาย